เพื่อนๆครับ ก่อนจะไปรับชมนัดชิงชนะเลิศ ผมอยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับ และกดติดตามเพจให้ผมด้วยนะครับ ไปรับชมนัดชิงชนะเลิศกันเลย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับ Speed Drift Jigsaw 11 ครับ วันนี้เป็นการ 1-1 คู่ชิงชนะเลิศครับ ระหว่าง BBI Night กับ 23 อร่อยอาร์มครับ เกมเริ่มครับ อาร์มนำครับ ไนท์ต้องเป็นฝ่ายตามครับ CWW Over CW มาดูกันว่าใครจะได้แต้มแรกไปครับ และใครจะได้แชมป์ในรายการนี้ นี่คือคู่ชิงชนะเลิศครับ ทางลัดตรงนี้ยังไม่มีใครพลาดครับ Quick Turn CW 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 สองคนนี้ถือว่าระดับเทพทั้งคู่ครับเข้ามาสู่รอบชิงได้ถือว่าไม่ธรรมดาครับ เอาแล้วดูเหมือนว่าไนท์จะเล่นผิดลายไปนะครับ ผ่านรอบแรกครับ อาร์มที่1ไนท์ที่2ครับ ไนท์ต้องเป็นฝ่ายตามครับ รถไหลไปนิดนึงครับเมื่อกี้ Over Diff CWW CW กดในโตนิดนึง CWW มาดูทางลัดข้างหน้านี้ครับ อาร์มจะพลาดหรือเปล่า อาร์มไม่พลาดไนท์ไม่พลาดครับ แต่ยังเป็นอาร์มที่นำอยู่ที่1 CW โอ้รถไหลไปนิดนึงครับสำหรับไนท์ อาร์มนำไปประมาณนิดนึงครับ ไม่ไกลมาก แล้วก็เรียบร้อยครับ อาร์มนำไป 1-0 ครับ ตัดมาในเกมที่2ครับ อาร์มต้องการแต้มนี้เพื่อนำห่างไปเป็น 2-0 ครับ ไนท์ต้องการแต้มนี้ เพื่อตีตื้นกันมา 1-1 ครับ เกมเริ่มครับ เป็นไนท์ครับที่นำแล้วดูเหมือนว่าไนท์จะพลาดไปครับ ไนท์ต้องเป็นฝ่ายตามครับ ดูทางลัดตรงนี้ครับค่อนข้างยากเลย แล้วก็เรียบร้อยครับ ไนท์ครับ1แป๊กครับ อาร์มนำไกลเลย overdrift ตรงนี้ overdrift ตรงนี้หนึ่งครั้งครับ จะถึงดาวตรงเหินแล้วครับ แล้วก็ อาร์มเลือกเป็นลายเลี้ยง boost ครับ แล้วก็เหมือนจะเลี้ยง boost ไม่ได้ครับ เลยต้องกดในตัวมา อาร์มสกิดไปนิดหนึ่ง ทางลัดตรงนี้อาร์มไม่พลาดครับ อาร์มมาถึงแผ่น speed ตรงนี้ครับ จะชนหรือเปล่า นี่ก็ไม่ชนครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ อาร์มนำไปเป็น 2-0 ครับ ตัดมาในด่านที่3ครับ ไหนเลือกเป็นกำแพงเมืองจีนครับ ไม่รู้เลือกผิดหรือเปล่าครับ ด่านนี้อาร์มไปสิงสนามอยู่ครับ ไหนอยากจะวัดเลยหรือเปล่า ไหนนำมาอยู่ครับ ไหนไม่เคยแพ้ใครในด่านนี้ครับ แต่อาร์มไปสิงสนามด่านนี้ครับ มันแน่ครับคู่นี้ ด่านนี้ มาดูช่วงเลี้ยงบูธตรงนี้ครับ ทำได้สวยงามทั้งคู่ครับ มาตรงนี้ดูเหมือนว่าอาร์มจะทำได้ดีกว่าครับ มีสกิดกันเล็กน้อยแต่เป็นอาร์มครับที่ได้ที่หนึ่ง เอาแล้วดูเหมือนว่าอาร์มจะพลาดครับ ลดไหลไปนิดนึงครับเมื่อกี้ คู่สุดท้ายครับ ใครได้7เกมก่อนคนนั้นชนะครับ โอ้อาร์มพลาดหนักเลยครับด่านที่เขาเป็นสิงสนามด้วย ไหน CWW Advance เข้ามา เถินวิหารตรงนี้ครับ วิ่งแลนดิ้งมาแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดครับ ไหนตีตื้นมาเป็น 2-1 ครับ ตัดมาอยู่กันในเกมที่ 4 ครับ ไนท์ต้องการแต้มนี้เพื่อตีเสมอ 2-2 ครับ ส่วนอาร์มต้องการแต้มนี้เพื่อทิ้งห่างไปเป็น 3-1 ครับ เกมเริ่มครับ เป็นอาร์มครับที่นำอยู่ที่ 1 ครับ CWW Quick Turn มา ในรถไหลไปนิดนึงครับ overdrift มา overdrift ไปหนึ่งครั้ง อาร์มนำมาไกลเลยครับ แล้วมาดูตรงที่เขาพลาดครับ เขาจะชนหรือเปล่า อาร์มไม่ชนครับ รอบนี้มาแบบ safe โคตรๆครับ ผ่านรอบแรกอาร์มที่ 1 ในที่ 2 ครับ overdrift มา ยังบูได้สวยงามมากครับ CWW Flying Landing Advance drift มา overdrift ตรงนี้ ตอนนี้ไม่เห็นอาร์มในแผนที่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่เห็นในแผนที่ครับ Advance drift ไนท์แบบนี้จะไม่เข้าเส้นชัยเอาด้วยนะครับ Flying Landing แล้วก็เรียบร้อยครับ อาร์มนำห่างมาเป็น 4-3-1 ครับ มาดูเกมที่ 5 ครับ ไนท์เป็นคนเลือกด่านครับ ไนท์เลือกด่าน Highway 1 ใครจะได้แต้มด่านนี้ไป เกมเริ่มครับ ไนท์นำอยู่เป็นที่ 1 ครับ อาร์มต้องเป็นฝ่ายตามครับ ในช่วงต้นเกม เราได้ดูเหมือนว่าไนท์จะพลาดนะครับ อาร์มแซงครับเอาเรื่องเดี๋ยวก่อนอาร์มรถไหลไปด้วยครับ กลับมาเป็นไนท์ที่นำอยู่ครับ CWW overdrift ตัวนี้ครับทางลัดจำเป็นครับ CWW มาดูทางเหินตรงนี้ครับ แล้วดูเหมือนว่าไนท์จะพลาดไปหรือเปล่าครับ โอ้ใช่จริงๆด้วยครับไนท์พลาดไปครับ สไลด์ drift ออกมา quick turn เรียบร้อย มาดูช่วง2ทางครับตรงนี้ครับ CW CWW แล้วก็เรียบร้อยเลยครับ อาร์มนำห่างมาเป็น 4-1 ครับ มาดูเกมที่ 6 ครับ ไนท์เลือกด่านครับ และไนท์เลือกด่าน 7 ดาวครับ ใครจะได้แต้มนี้ไปครับ ด่าน 6 ดาวตรงนี้ ด่าน 7 ดาวครับ ขอโทษด้วยครับ และตรงนี้ครับเป็นไนท์ที่นำครับ ช่วงทางครับตรงนี้สไลด์ออกมาสวยงามมากครับ overdrift CW drift เล็กน้อยครับเหยียบแผ่น speed ตรงนี้ สไลด์ drift ออกมา แล้วดูเหมือน <laughs> อาร์มเกิดอะไรขึ้นครับ อาร์มเจ็บหนักมากครับ ตัดมาดูไนท์ครับ อย่างเนี้ยบครับ ไหนตกไปนิดนึง overdrift CW ปั๊ม boost มา overdrift CW วิ่ง landing มา จุดกระโดดจำตรงนี้ครับ ไหนยังทำได้สวยมากครับ ไหนตกไปนิดนึงแต่มันห่างมากครับ ไหนตกเป็นครั้งที่2ครับ advance drift มา เนี่ยไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดครับ ในตีตื้นขึ้นมาเป็น 4-2 ครับ ในเกมที่ 7 ครับ อาร์มเลือกด่านซิตี้ 11 ครับ ไนท์ต้องการแต้มนี้มากครับ ถ้าไนท์ได้แต้มนี้ แต่ถ้าไนท์ได้แต้มนี้ ไนท์จะตีตื้นมา 3-5 ครับ เกมเริ่มครับ จะเป็นไนท์ที่นำไปครับ เอ็ดวานดิฟ CWW โอ้โคตรชิดโค้งเลยครับ อาร์มขับหน้าเสียวมากเมื่อกี้ WCW CWW ดูทางลัดตรงนี้ครับ ว้าวเขาขับโคตรโหดเลยครับ สมแล้วที่เป็นคู่ชิงชนะเลิศครับ CW CWW มาดูทางในอุโมงค์นี้ครับ โอ้แม่เจ้าครับ ไนท์พลาดครับ ไนท์ต้องแก้สถานการณ์ครับ และหวังว่าให้อาร์มพลาดตรงทางลัดตรงนี้ครับ แล้วอาร์มไม่พลาดครับ อาร์มไปไกลเลย โอ้ครับแม่เจ้า ไนท์ชนนิดเดียวเจ็บโคตรหนักเลยครับ ผ่านรอบแรกครับ อาร์มที่1ไนท์ที่2ครับ ไนท์โอเวอร์ดิฟมา CWW CW Advanced Dip แล้วโหเน็ตตัดมาเป็นอาร์มครับที่นำมาไกล ถ้าอาร์มได้แต้มนี้นี่ครับ อาร์มจะเป็น 5-2 เลยนะครับ <laughs> เน็ตน่าจะไม่ดีด้วยนะครับ ทางลัดตรงนี้ แล้วไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วหรือเปล่าครับและเป็นอาร์มครับที่ชนะไปในด่านนี้ มาดูในเกมที่ 8 ครับ สิ่งสนามด่านนี้ชื่อโคตรเท่ครับระเบิดครับ สกอร์ อาร์ม 5 ไนท์ 2 ในสถานการณ์ไม่ค่อยดีครับ ไนท์ต้องการแต้มนี้มากครับ ไนท์นำมา ทางลัดตรงนี้ ไนท์ไม่พลาดครับ Overdrift ตรงนี้มา อาร์มชนไปครับเสียหลักไนท์นำมาไกลเลย CW สไลด์มาตรงนี้ โคตรติดคอไปครับ CW Overdrift ตรงนี้อาร์มไนท์จะติดไม้หรือเปล่านี่ก็ไม่ติดครับ ใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้วสำหรับไนท์ แล้วก็เรียบร้อยครับ ครับด่านที่9นี้สรุปสกอร์นิดนึงครับ ตอนนี้ครับ ไนท์มี3แต้มครับอาร์มมี5แต้มครับ อาร์มจะปีหนักหรือเปล่า ใครได้7แต้มก่อนชนะครับและเป็นแชมป์ไปเลย เกมเริ่มครับ อยู่กันในด่าน LA ครับลอสแอนเจลิส Overdrift มา เป็นไนท์ครับที่นำเป็นที่1 Flying Landing Overdrift มาตรงนี้ โอ้แล้วเป็นอาร์มครับที่พลาดตรงนี้ครับ ไนท์สกิดไปนิดนึงครับ แต่นำไกลมากเลยครับตรงนี้ Overdrift มา CW ด่านที่9ตรงนี้ใครจะได้แชมป์ไปครับ CW Flying Landing มา Overdrift CW Overdrift CW ตรงนี้ไนท์จะชนหรือเปล่า ไนท์ยังไม่ชนครับ CW ไนท์จะเลี้ยงบูธตรงนี้ได้สวยหรือไม่ครับ ไนท์เลี้ยงบูธไม่ได้ครับ แต่มันนำห่างมากครับ Overdrift ไนท์จะเข้าเส้นชัยแล้วครับ นี่ก็เรียบร้อยครับไนท์ตีตื้นมา4-5ครับ มาดูสนามที่10ครับ อาร์มเป็นคนเลือกครับและอาร์มเลือกด่าน2ดาวครับด่านเปล่าโลมาพ่นน้ำ เกมเริ่มครับ อาร์มต้องการแต้มนี้เพื่อนำห่างไปเป็น 6-4 ส่วนไนท์ต้องการแต้มนี้เพื่อตีเสมอ 5-5 ครับ แล้วรถที่อาร์มเรียกครับโคตรโกงเลย รถคันนี้ครับไม่ว่าเราจะกดไนโตรแบบไหนก็ความแรงมันจะเป็น 308 307 อยู่ตลอดครับ นี่โคตรโกงเลยครับคันนี้ นี่คือท่าไม่ตายขั้นสูงสุดของอาร์มหรือเปล่าครับ อาร์มเปิด ulti แล้วครับตอนนี้ อาร์มนำมาไกลใช้ได้เลยครับตรงนี้ Quick Turn กดไนโตรมายาวๆ อาร์มสบายเลยครับตานี้ครับ ด้วยรถที่โกงโคตรโคตรครับ ฟิงแลนดิ้ง Quick Turn มาดูทางจำตรงนี้ครับ และดูเหมือนว่าไนท์จะยอมแพ้ไปแล้วครับด่านนี้ครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดแน่นอนครับ อาร์มจะนำเป็น 6-4 ครับ เก็บนิดนึง Quick Turn แล้วก็เรียบร้อยครับ มาดูสนามที่ 11 ครับ อาร์มจะแพ้ ถ้าอาร์มชนะด่านนี้ครับ อาร์มจะเป็นแชมป์ในซีซั่นหนึ่งทันที ไนท์จะแพ้ด่านนี้ไม่ได้เลยครับ เกมเริ่มครับ เป็นไนท์ที่เป็นที่หนึ่งครับ อาร์มสกิดคอไปเล็กน้อยครับ CW โอ้แล้วไนท์สกิดคอเป็นเล็กน้อยครับ ต้องแก้มาครับ โอ้ดิฟ CW W CW W มาครับสำหรับไนท์ เข้าช่องอุโมงค์มาตรงนี้ อย่างปั๊มบูทออกมาสวยครับ โอ้ดิฟ CW นี่รถวาร์ปครับแม่เจ้า เราตัดออกมาครับ ยังเป็นไนท์ที่นำครับ มาดูช่วงตรงนี้ครับ สวยงามมั้งไม่สวยครับตัวดี CWW Cover Dip ไนท์ขับดีมากเลยครับตอนนี้ มาดูว่าอาร์มจะแซงยังไงครับ อาร์มสกิดไปเล็กน้อยครับ โอ้ยอาร์มรถไหลครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ไนท์ตีตื้นมา5-6ครับ มาดูเกมที่12ครับ อาร์มต้องการแต้มนี้เพื่อเป็นแชมป์ครับ ไนท์ต้องการแต้มนี้เพื่อตีเสมอ6-6ครับ เกมเริ่มครับ เป็นไนท์ครับที่นำ ตรงนี้ชนกันเล็กน้อยครับ โอ้ดิฟมาตรงนี้ โอ้ดิฟมา CWW โอ้แล้วเป็นอาร์มครับที่นำครับอาร์มจะเป็นแชมป์เลยหรือเปล่า อาร์มเลี้ยงบูทมาตรงนี้สวยงามมากครับ มาดูจุดเลี้ยงบูทจุดที่2ครับ วิ่ง landing มา แล้วอาร์มเลี้ยงบูทไม่ได้ครับเลยต้องกด nitro มา จบรอบแรกครับ อาร์มที่1ไนท์ที่2ครับ Overdrift มา CWW CWW วิ่ง landing มา ยิ่งขับยิ่งห่างครับตอนนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับ อาร์มจะเป็นแชมป์ซีซั่น1ครับตอนนี้ วิ่ง landing CW เลี้ยงบูทตรงนี้ครับ อาร์มเลี้ยงสวยงามมากครับ โอ้แม่เจ้า แล้วใกล้สิ้นสุดการแข่งขันนะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ อาร์มเป็นแชมป์ในซีซั่น1นี้ไปครับ 23 อร่อยอาร์ม ต้องแสดงความดีใจด้วยครับสำหรับอาร์มครับ 23 อร่อยที่ได้แชมป์ในซีซั่นแรกนี้ไป สุดยอดมากครับคนนี้ อย่าลืมกดติดตามเพจ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ซีซั่น2 บ๊ายบาย